หรือทางมาได้
ปัด ฉันว่าถ้าเธอขึ้นมันจะดีกว่านะ
เอา
ถีบไปทาง
อำจะลอง <laughs> ขลาด
ไปทางนั้นก็ได้
ไหน
อ่าจับน้องอันจะไป
ยังตายอยู่ทางนู้น
ถ้าไม่ใช่จีนะมันมาให้หรอนะ
นี่กะเอาไปจี้
อ้าวไปลูกนี่ เก่งมากเลย้
โอ ยตกมาครุมครุมครังครุมครัง
อีทถ่ายรูปเต็มเลยนะถ่ายภาพคนตัวเองกล้องตัวเองไปด้วยนะ
อยู่กรุงมานะ กรุ
อเมริกาไทย
กรุงมานะแต่ปัด
ได้นะจะทำให้
โอ้ยโอ้ยปัดโอ้ยปัด
มันจะพ้นทางอะไร
เรา
มันจะตัวมือถ่ายเบียดเกียร์มันนะ ไม่เป็นไรมีคนขึ้นมา
คน ทุกคนเต็มต้นเลย
อยู่
เก็บแบบมืออาชีพนะคะ
ราชภาพตื่นเต้นดีถ่ายไตรไทยประชันแต่ยังบานคือถ่ายบานแบบได้เราเราเก็บ
มันไหมคะ
เที่ยวเด้อ
มันมากเลยค่ะ
นี่
มันมัน
มันคือรันแดง
มันคือเลย
โอ้ยได้แล้ว
พึ่งกลองด้วย
มันคือบักแซวแมว
มันคือบักแซว คุณคะทำไมคุณไม่จับเดิม
เอา ไป
อุ้ยเทวดาตื่ด้วยนะไปอีท
ไป
เก็บแล้วก็โยนค่ะ
ไปเลย
ว้าว
ไป
นี่หัวนี่พวงนี่เลยเอาเห็นไหมนี่ถ่ายเลย ถ่ายคลิปเองด้วยแล้วก็ถ่ายให้น้องด้วย
มาแล้วหนึ่งที่แปดระวังหัว
สองซับ
มาเลย มาแล้วทุกคน
เก็บไม่ทันแล้วค่ะ
ตอนที่มาตามไปนะไอ้เคยบรรยากาศตามทนายจังไหน
มาอีทอืม
เก็บไม่ทันแล้วค่ะ
อ๋อถ้าคลิปเพลงอีทเพราะไม่ได้
เมื่อวานมามา
ไม่อะ
มาปีนไทยทำเองทุกอย่างเลย
ต่อไป
โทรศัพท์ตั้งเอาไว้
อ้าว
คุณอะไร
อันนี้คือ
สองคนนี้ทำอะไร
โอ้ สองคนนี้ทำอะไร
สองคนนี้ทำอะไร
ทำไมได้ว่า
หนึ่งสองสาม
ว่าหักงานต้นนี้น้องอยู่ต้น
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเก็บมากอกกัน
ต้นนี้มันเป็นมิตรกับ
ปักแถวรันแดงมีแต่แผลทมๆเลยเด้อไม่เอาบางโอ้ยเอาเอาทางดอกมีแผลทม
คนอ่ะ
อืมมันใหญ่มากเกิดมันเคยพบเคยเจอว้าวเนื้อเยอะลูกไปเม็ดนิดเดียว อร่อยนะจ๊ะเขาบอกแต่ไม่ได้ขายนะคะแค่มาโชว์มาอวด
อ่ะ
ว้าว ว้าว
ได้ทุกปีเลยต้นนี้แหละ ไม่มีใครมาเก็บหรอกเพราะว่าแบบมีจ้าซื้อคนนี้ อันของเยอะ ที่มันโซโยนะ แต่มันได้เรียกที่โพดโจ
น่าไปเอาแฟนใหม่
เบเบ้บรวันเนี่ยแม่เบเบ้ตะปุตัว
อุ้ยมีรังผึ้งด้วย
รังมุมเหรอ
อืม
ไม่ใช่รังผึ้งเหรอ
นี้ มดแดงมันพอ มันเท่าไหร่มันก็ยังพอ
อุ้ยอุ้ย
นั่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยมันหล่นลงมา
อุ้ยคุณกำลังทำกอได้อ่ะ
ลงไปขนาดนี้
อุ้ย
ฉันกัดหน้าไปแล้วจ้า
จากไหนอ่ะ
ยำตา
หึ
นี่เป็นนงใต้เอ้ย
ก็มดแดงมันกัดหน้าฉันก็เลยวิ่งออกมาเลยจ้ะ
เนี่ยไอ้ต้นนี้มันมีประโยชน์นะมันยืดหยุ่นดีด้วยไอ้กิ่งไม้เนี่ย
นู่ นู่เสียงอะไร เสียงเสียงฟ้าร้องเหรอ
เออ
ใช่
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังโกไอ้พูดจังเรา ท้องฟ้าสว่างสบาย อันตรายไปทุกที่
ไปถูกที
ได้หนึ่งครูหรือยัง
ยังจ้า
ได้ขนาดไหนแล้ว
แม่มังกรเสียดายเนาะที่ถ่ายกันเงียบเลย
นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งถุงก็มีค่ะนี่ค่ะ
ฮะ มังกรถ่ายกันเงียบเลย
นี่ค่ะเพิ่งได้เลยค่ะ
ยังโบพังเออ
ไอ้ตัวกล้องน้องของได้อีทกล้องทางนู้นด้วยส่งมา
น้ำตาค่ะครีเอทีฟดูกล้องเลยค่ะ
เราต้องให้เด็กตัวอ่านเองราโม
ไม่รู้ไม่มี อ่ะกล้องนู้นเนี่ยความสว่างไปจีได้
มาเด้อจ้า
เนี่ยมันทำไมนะ
เป็ดคุณ
ต้องแยบภาษาอังกฤษ
ฮัลโหล
จริงๆ
กี่ปรับทมินแต่ปรางมือให้ต้องแยบภาษาอังกฤษ
ช่องยูทูบ ที่น่าไลฟ์อ่ะมีแต่คนต่างประเทศดูเลยนะไม่มีคนไทยดู
ฮัลโหลเห็นกับฮัลโหล
ดูน้อย
ฮัลโหล
มันก็ถ่ายไอ้จีลือดือเบือเนาะ
เออ
เจียวเจียว
แบบ
ไอ้บรรยากาศ อันนี้ตัวให้ทาพังบาท
ฉันก็ พิกัดแต่ละคนไง เข้าใจไหมจ๊ะ
เห็นไหมเก่งกาจสามารถ
แต่เจ๊มองเห็นแต่เสื้อ
จ้าโอเค
ปัด
เออ
โอ้ที่จะเอาให้ตอนนี้ง่าย
เอาสวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
กิตโอ
สวัสดีค่ะ
กิตโอกลองมือ
บ้านตนาโกน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อีกเกิดเมียนเต้นนะเกิด
ลืมไหมนี่
เก็บมะกอกกันค่ะเก็บมะแซว
โอ้ยท่านผู้ชมดูสิโอ้นู่นมากิ่งกิ่งน่าจะได้นั่นเลยกิ่ง
ที่หมู่บ้านเรานะคะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เอาอีทนั่นเลยอ่า
ลูกยั่วๆค่ะ
งาม นี่เออกี่ไหนทางไหน โอ้ย
นายไม่มีลูกเลย
มีไหม
มีมวยมีมวย ปีมืออีนจึงอีนปีแต่
อีทนี่กิ่งนี้นะครับเนี่ย
อิดไปทางนู้นค่ะ อ่ะลงมาแล้วเหรอ ได้เยอะไหม
วันนี้ไม่ลง
ขึ้นไปตั้งนานได้แค่นี้
โดนหมดก้า
หมดเหรอ
ยา อันทางอ่านข้อความผมเพื่องามตา
นี่อยู่เมียนพังบอ
เจ๊ไลฟ์สดบ่
ไลฟ์สดใน ยูทูบ อันนี้
อันนี้อัดคลิปดูซื่อๆ
เออในคลิปตัดต่อได้หมดทุกอย่าง อยากจะ
อีเดียหันดักมาหันหน้ามา
ตึงตึงตึงปัดนี่เราใต้ถุง
เนี่ยแหละ
ไม่นี่น้องเอ่อ
งามไปทางนู้นงามนู่นไงงามทางนู้นนู่นงามทางด้านนู้นนะจ๊ะ งาม
จ้า
นู่นนะ
หนูถึงไหม
นี่ทางนู้นจ้ะเดี๋ยวนายโยนให้ดูเดี๋ยวไปทางด้านนู้นนะครับเห็นไหม
เห็นแล้ว
หันกล้องมาไหมหันกล้องไหม
ไงคะ
<laughs> ครับดีไปพูดนะ เฮ้ยดูสู้ๆจังเลย
พี่อีทค่ะเอาครุมาค่ะพี่อีท
<laughs> มีมันโซเพลย์
ก็มันหมดไปแล้วลูก เมื่อวานเก็บกันจนเนาะ สองวันแล้วที่เก็บน่ะ
พี่อีทค่ะครุค่ะพี่อีท
อืมอันก็หา โอเค
อีท
อายุ
ลอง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 
นี่งามตาดูสิ
อย่าอโยย
แรงมันไป
ดูกินนี่สิ
แรงมันไปแล้ว
อืมบายบายปึ๊บนี่ไหนจ้อง
ปัดลงจุดแล้วเหรอ
เอาไปเคยจ้องให้
เออ
นี่จะไม่ได้ปัดให้จับก็ได้
ไอ้เจ้าขนาดดาว
เรื่องใจ
จงหัวตัวเอง
นั่นแหละจะลงให้ดู
กับเราเจอ
<laughs>
อันทวน
จะดูว่ามันมีไหม
ขี่มาห้อย
พี่จี้ลงมาตรงนั้นด้วย
ไม่มี
เนี่ยเอาไว้ทำไมเนี่ย
โอ้สูน้ำผู้ชม
เนี่ย
อ่าโหนลงมาเลยค่ะ
นะ
ไง
สไลด์สไลด์ลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ
คอนเทนต์ดี
โอเคค่ะสไลด์เลยค่ะ
นี่
ยืดได้แต่
ปึ๊บ ปึ๊บนี่
<laughs>
เก่งเก่ง
ถูมา
ว่าจะได้เนี่ยนะได้ในใจแม่นะ เยี่ยมมากเลย เนี่ยแม่ที่แบงหายเหินนะถ้าเสียที่
ทุกคนเขาลงต่ำมาหมดแล้ว
เมี่ยงปลาติดแล้วแม่นะ เมี่ยงปลาติดแล้วแม่นะ
ลงต่ำเลยจ้ะ
อืมเขาลงต่ำหมดแล้ว
เขาลงต่ำ ไปเจอ
อุ้ยสมอด ปัด เมฆนูเอลโตรเฮง
ไม่โอ้ย
นี่เมฆไข่กรอย
อืม แม่
อันนี้หนูโอ้นี่
แม่เมียไม่ถูก
เรียก
ดูโทรศัพท์มา
นี่เอ็นเอ็นเลยเอาสิ ถึงไหม
โน้ไม่ถึง
จะ จะดึงให้
ยืดไปมึงสูง
เอาเมื่อกี้เนาะ
จี้สู้เขา
นี่ให้ไปให้
บ้านเรามันแรง
ตรงนี้นี่
ว่าไงจ๊ะ
เจ๊ดาน มาเด็ดนะเดี๋ยวเจ๊ดึงให้ละ
อันจะเด้าหรอ
โดน
ไปจีห้าวแต่ขนม
โดนไหมโดนไหมที่หักไหม
เอาอะไรมาใส่ปั๊บไม่หักหรอก
เดี๋ยว
เกียรตินู่นเตยเกียรติยืดยืนดี
งั้นเอาครูเล็กให้นางอีท
หมดยังคะ
ครูสีแดง
เมียว เอาถุง ถุง
สนุกดี
เติมพลาป่ะ
งาม
จ้าเดิมนี่เขาเรียกเดิมอะไรนี่
นี่เราไปกัดโจรเมื่อวาน
เยอะเยอะ
มา
เอ็งไอ้ท้ายแบบแบบอันนั้นนะ
ว่าไงจ๊ะจี้
แต่เล่นน้ำนั่นน่ะ แต่เห็นไหมนี่เห็นไหมทำอะไรอยู่นี่
นี่เห็นไหมเก่งคนเก่ง
หอยเจ๊กโตเจ๊กโตอยู่
เก่งเนาะ
จี้สู้เขาเอาครูไปเลยนะ
ก็โยโยโยให้
งามตาเอาครูน้อย
ไหน
ครูน้อย
อันนี้มีเหรอคุณน้อย
มีอยู่ในรถซาเล้ง
เอาไป
กิน
โอ้ยนี่สุดๆนี่
ให้มากันนั่งที่ยกคุกหน่อย
นี่ก็พอแล้วป้านะ เอาให้คน
หน่อย
อืมว่าอร่อยดีเนาะ
มันเปรี้ยวมากเลย
อืม สดๆเลยอ่ะ
มา
แล้ว
เอาถุงมา
หน่อย อืม แล้ว
คมหรอก จีนี่ครู
โอเค
นี่เก็บง่ายๆเลย
เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ